เจริญพร ญาติโยมทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับ โครงการธนาคารแห่งกำลังใจของวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงนะครับก็จะไป ช่วยเหลือ ช่วยเหลือญาติโยม นะครับซึ่งผู้ป่วยติดเตียงนั้น ก็ที่ขอความอนุเคราะห์มานั้น วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงของเราแห่งนี้ก็จะ ไปให้การช่วยเหลือนะครับวันนี้มีกิจกรรมยังไงบ้างครับ
วันนี้นะครับ นางสุมิตาศรีจันอินครับ ตำแหน่งอสมชุมชนราชมังคานอกนะครับ ได้เข้ามาขออนุเคราะห์เตียงให้กับนายอุเทนศรีเจริญ อายุ เก้าสิบสาม ปีนะครับ พักอาศัยที่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้า ถนนยิงเป้า ตำบลสนามจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับ ผู้ป่วยมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจและมีภาวะผู้สูงอายุนะครับ ทำให้ร่างกายอ่อนแอเป็นทุนเดิม เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ ผู้ป่วยได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลด้วยการไข้หวัดนะครับ และทางแพทย์ตรวจพบว่าเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บี ร่วมกับภาวะปอดติดเชื้อนะครับ ผู้ป่วยเริ่มมีอาการแขนขาอ่อนแรง ไม่สามารถลุกเดินได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ทำให้ต้องนอนติดเตียงมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับผม
ครับผมโยมสาเหตุเนี่ยโยมก็มีอายุมากแล้วนะครับมีอายุถึงเก้าสิบสามปี นะครับก็ยังดีที่มีคณะอสมนะครับในชุมชนชุมชนราชมังคานั้นก็ ประสานงานมานะครับวันนี้ เราก็จะนำเตียงไปมอบให้แก่โยมนะครับ ไปให้แก่โยมสุมิตานะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปแล้วก็ไปช่วยเหลือกันนะครับที่แถวชุมชน ราชมังคาแห่งนี้นะครับตำบล สนามจันทร์ถนนยิงเป้านะครับเดี๋ยววันนี้เราธนาคารแห่งกำลังใจเรา ไปกันครับไปช่วยเหลือโยมกันครับ
ในวันที่กายอ่อนแรงแต่หัวใจ ยังมีฝัน ในวันที่โลกลืมฉัน ไม่มีใครเหลียวมอง ขอบคุณที่ยังไม่ลืม
หัวหัว
ขอบคุณที่คอยประคอง เป็นดังลำแสงสีทองไม่ทอดทิ้งกัน
เห็นไหมเขียนไหมเด็ก
ดุจดังน้ำฝน ที่หล่นลงมาจากฟ้า หล่อเลี้ยงหัวใจ ที่ร้อยราให้ยังสู้ไป เสบี ยงแห่งรักธนาคารแห่งกำลังใจ คือพลังใจยิ่งใหญ่ที่ส่งถึงกัน
อ้าวโอเคโยม โยมอุเทนศรีเจริญ โยมนั้นอายุเก้าสิบสามปี นะครับ เมื่อก่อนก็เป็นช่างตัดผมมั้งเนี่ยใช่ไหมโยมอสมเข้ามาเข้ามานี้
ใช่
เมื่อก่อนตั้งแต่เป็นช่างตัดผมแถวนี้เลยใช่ไหม
เป็นช่างตัดผมใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ อยู่ตรงนู้นตรง ที่แรกอยู่ซอยยสุขหนึ่งก่อน
ตรงตรงเส้นราชวิถีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วนี่ไม่ไหวก็เลยมาเปิดที่บ้าน
จะไหวได้ไงเก้าสามแล้วไม่ใช่ยี่สิบสามนะ นะครับก็โยมอุเทนศรีเจริญตอนนี้หูก็ไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ค่อยได้ยินแล้วค่ะ
ไม่ค่อยได้ยิน
อ่าก็ขอชื่นชมนะครับ พวกเราชาวอสมนะครับในเขตชุมชนราชมังคา
ราชมัง
นะครับก็ประสานมานะครับโยมก็มีอายุมากแล้วนะครับแล้วนอนเตียงอย่างเนี้ยโยมดูว่าการรักษาตัวเนี่ยมันยากลำบากแล้วผู้ป่วยเนี้ยติดเตียงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ติดเตียง
ติดเตียงต้องคอยยกต้องคอยอะไรอยู่ตลอดเวลา นะครับนี่คือความเป็นจำเป็นอย่างแท้จริง นะครับก็ ฐานะธนาคารแห่งกำลังใจก็นำเตียงนั้นมามอบนะครับ มามอบให้กับคุณโยมอุเทนศรีเจริญ ครับ อ๋อต้องยืมยืมที่ตรงนี้ อ่าโยมจับจับแกะแกขึ้นเหรอ ต้องอุ้ม อ่าอุ้มหน่อย อ๋อเคลื่อนไหวได้เออ โยมอุเทียนอุเทนศรีเจริญนะอายุเก้าสิบสามนะครับก็ยังกระดึบกระดึบอยู่ได้อยู่กระดึบหมายความว่าเนี่ยถัดใช้ตัวเนี่ยถัดเข้าไป หมอนนี่มาหมอนนี่มาครับ หมอนเข้ามา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาข้างขึ้นให้แกด้วย อ่าอ้าวดับเอาเอาหมุนให้แกขึ้นหน่อย อ่าขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้ว อ่าโอเค อ้าวดันมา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  เอาเอาเตียงออกเลยครับไปออกก่อนเลย
เออ
อ่าดูโยมเก็บกวาดนะโยม
เก็บกวาดพื้นที่หน่อย
อ่า ครับโยม เปลี่ยนเตียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณโยมอุเทนศรีเจริญ นะครับก็วันนี้ก็ได้รับการประสานงานจากอสมนะครับชุมชน
ราชมังคานอก
ราชมันคา
นอก
นะครับเป็นไงบ้างครับที่โยมประชุมถึงได้เจอโยมอุเทนนี่เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อดูแลแถวนี้อยู่กันทุกคนค่ะ
อ๋อ
เขาเขาแบ่งสายเพื่อจะมาดูแล
อ๋อ
แถวเนี้ย ตามชุมชนแบ่งตามชุมชนไป
ฉันข้าวยัง
ตามเขต
อ๋อ
ค่ะ
ฮะฮะ
แต่คนเนี้ยเขาก็ดูเขตนี้
ครับ
ค่ะ
อ่าดีแล้วเพราะนั้นโยมต้องช่วยกันเป็นกำลังหลักนะครับก็สิ่งใดที่วัดไผ่ล้อมเราจะช่วยได้และโดยเฉพาะ วัดไผ่ล้อมมีธนาคาร ธนาคารนั้นคือธนาคารแห่งกำลังใจ ก็จะเอา สิ่งที่ดีๆงามๆมามอบให้แก่ญาติโยมนะครับและโดยเฉพาะโยมอสมเนี่ยคือกำลังหลักนะครับในการที่จะให้การช่วยเหลือ ญาติโยมทั้งหลายนั่นเอง นะครับวันนี้ก็คุณโยมอุเทนศรีเจริญนะครับก็ได้มาทำการมอบเตียงให้กับโยมเป็นที่เรียบร้อยนะครับธนาคารของเราและโยมเนี่ยอายุเก้าสิบสามแล้วนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียง ถาวรแล้วครับต้องใช้คำนี้ไม่มีทางที่จะลุกขึ้นมาเดินได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผู้ป่วยเราต้องช่วยกันดูแล ช่วยกันดูแลแล้วก็รักษาไว้นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมกันเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ขอชื่นชมยินดีแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับคณะทีมงานอสมนะครับชุมชนราชมันคานะครับวันนี้อาตมาภาพก็นำ บารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลนะครับ มามอบให้กับโยมพร้อมทั้ง ข้าวสารอาหารแห้งที่พอที่จะช่วยกันไปได้นะครับก็เป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ โยมสืบต่อไปนะครับโยม ครับเจริญพรครับ
ในนามอสมชุมชนราชมังคานอกขอขอบพระคุณหลวงพี่น้ำฝนมากเลยค่ะ ที่เป็นสะพานบุญให้กับ พ่ออุเทนค่ะ
อ่า
ค่ะ ถ้าไม่ได้เตียงเนี่ยก็จะลำบากมากเลย
อืม
ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
เรียบร้อยนะโยมนะ
ครับขอบขอบคุณมากอาจารย์
อ่า ครับผม อ้าวเนี่ยนอนสบายแล้ว
ไม่รู้จะไปวัดได้เปล่า
อ่าไม่รู้จะไปวัดได้เปล่าไปได้เด็กเข้ารถมา
ไม่เมื่อ ก้อนเคยไปชี้ เอาเลือดเตียนทุกเดือน
อ๋อเจาะเลือดเคยไปเจาะเลือดนะครับโยม
เราเจาะที่
เออเจอเลือด
ที่วัดไผ่ล้อมแล้ว
เคยไปเจาะเลือดที่วัดใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวนี้ไปเจาะหรือเปล่าหรือมาเจาะถึงวัดเลย
ครับ
ไม่ต้องต้องต้องไป
จะให้จอดที่นั่นเหมือนกัน
อ๋อให้เจาะอย่างนั้นเอารถมารับเหรอ
แต่ไม่รู้จะไป
ค่ะ
อ๋อ
ไม่เนี่ยต้อง
อ้าวดีแล้วนะโยมนะมีเตียงได้นอนดีๆนอนสบายๆนะ
ครับครับครับ
อ้าวโอเคนะโยมนะ
ขอบคุณมากครับ
อ้าวสาธุครับสาธุครับสาธุ
ครับ
อ่านี่รูปหลวงปู่อ่า
โอ้เคยไปห้ามมาเคยลงพ่อ
นะมอบให้โยมไหมนะ
ครับ
อ้าวอ้าวโชคดีครับ
ครับ โชคดีครับ
อ่า อ่าโชคดี
โชคดีทุกคนนะ
อ่า
แกเป็นเที่ยวเที่ยวหลังนี่แกเป็น ไข้หวัด ไอ้สายพันธุ์บี ธรรมดาแกก็จะจะเดินไม่ค่อยได้แล้วค่ะคือว่าแกเป็นหัวใจตีบด้วย แต่เป็นมานานแล้วห้าปีห้าหกปีแล้วอ๋อเมื่อก่อนแกเป็นช่างตัดผมนั่นแหละตรงตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นไม้บ้านไม้ห้องแถวอ่ะตัดตั้งแต่หัวละสามบาท แกก็ไม่ค่อยได้ตัดหรอกคือแบบลูกค้าประจำแกรุ่นรุ่นแกนี่แหละ ทีนี้รุ่นแกก็ ไปหมดแล้วเหลือเพื่อนแกก็ไปหมดแล้วเหลือแต่แกคนเดียว เมื่อตอนที่จะออกมานี่ทำที่โรงแรมริเวอร์ตอนหลังไม่มีใครดูพ่อไง เพราะว่าเขา ก็ลูกชายทำงานแล้วอีกคนก็ทำงานตอนแรกไม่ไปโรงพยาบาลก่อนเขาตอนที่นอนโรงพยาบาลเที่ยวหลังเนี่ยเขาให้ขอที่อนามัย ทีนี้มาเจออสมเขามาเสียแก้วเขามาหาเสียงไง ก็เลยก็เลยบอกเขาเขาบอกว่าไปขอที่หลวงพี่น้ำฝน ก็ขอบคุณหลวงพี่
เดี๋ยวตอนเนาะ
ที่เมตตาพวกเราค่ะ